ก็เริ่มโขลกพริกแล้วนะคะทุกคน
แม่โขลกเครื่องก่อนนะคะ ที่มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กระชายตะไคร้ หอมแดง ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆถ้าจะให้เร็วมันต้องใช้เครื่องปั่นแต่ว่า อยากลองทำแบบโบราณดูก็คือใช้การโขลกนะคะ มันจะออกกลิ่นมากกว่า นี่ค่ะ พอเราโขลกทุกอย่างรวมกันแล้วก็มีกลิ่นหอมละเอียดเสร็จแล้วเราถึงเอาพริกป่นมาใส่นะคะพริกป่นนี่เราก็พิถีพิถันโดย เราซื้อพริกแห้งมาแล้วก็คั่ว แล้วก็โขลกเองอีกต่างหากเลยนะคะ
ทำไมไม่เอาพริกมา ตากแดดมันจะได้แห้งอะคะ
ซื้อพริกแห้งมาแล้วค่ะแล้วก็ วันก่อนแม่ก็คั่วแล้วก็โขลกไปเรียบร้อยละ
อือหือฉุนจนแบบสำลักเลยค่ะนะคะ
รับรองว่าเนี่ย แบบ ครบสูตรสมุนไพรเลยนะคะ
ค่ะ
ต้านโควิดได้ดีแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่ที่ดีๆก็คือคุณอย่าไปใกล้คนที่เป็นโควิดนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็พยายามอย่าไปหากลุ่มเสี่ยงคุณก็จะเป็นโควิดแล้วก็ใช้แมสล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ
ค่ะ
ส่วนกระชายอะไรที่เรากินนี่คือหมายถึงเรากินให้ร่างกายเราได้รับพวก สมุนไพรเฉยๆนะ ก็จะทำให้เราแข็งแรงระดับหนึ่ง
บ๊ายบาย เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ